บทนำ Autobike Booster สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Autobike Booster วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่สร้างความฮือฮาในแวดวงการทหารของไทยและอาเซียน เพราะล่าสุดประเทศไทยได้รับการส่งมอบยุทโธปกรณ์ทางอากาศสุดโหดจากนอร์เวย์และสวีเดนที่จะเข้ามายกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยให้ก้าวกระโดดแบบก้าวยาวไปอีกขั้น นอร์เวย์ส่ง F-16 เสริมกำลัง เครื่องบินขับไล่ F-16 Fighting Falcon ถือเป็นตำนานที่ยังไม่ตายแม้จะออกแบบมานานกว่า 40 ปี แต่ก็ยังพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพสูง และสามารถปรับปรุงได้เรื่อยๆ การที่นอร์เวย์ตัดสินใจส่งมอบ F-16 จำนวนหนึ่งให้ประเทศไทยนับว่าเป็นการเสริมกำลังทางอากาศที่สำคัญ เพราะเครื่องรุ่นนี้ผ่านการปรับปรุงให้ทันสมัยทั้งระบบเรดาร์การสื่อสารและอาวุธปล่อยนำวิถีที่รองรับหลากหลายชนิด สำหรับไทยการมี F-16 เพิ่มเติมเข้ามานอกจากช่วยเสริมฝูงบินที่มีอยู่แล้วยังทำให้การหมุนเวียนกำลังรบมีความยืดหยุ่นมากขึ้นลดช่องว่างทางการป้องกันในช่วงที่เครื่องบินรุ่นเก่าต้องเข้ารับการซ่อมบำรุง SAAB-340 ดวงตาบนท้องฟ้า อีกหนึ่งไฮไลท์คือ SAAB-340 AEWC จากสวีเดนเครื่องบินลำนี้อาจไม่ใช่เครื่องรบโดยตรงแต่กลับมีบทบาทสำคัญยิ่งกว่าเพราะทำหน้าที่เป็นดวงตาบนท้องฟ้าคอยตรวจจับและควบคุมการรบทางอากาศได้อย่างเหนือชั้นด้วยเรดาร์ Erieye ที่สามารถตรวจการรอบทิศทางระยะไกลนับร้อยกิโลเมตร ความสำคัญคือเมื่อมี SAAB-340 เข้ามาประจำการกองทัพอากาศไทยจะสามารถสร้างภาพรวมสถานการณ์การรบได้แบบเรียลไทม์คอยสั่งการเครื่องบินขับไล่หลายฝูงบินให้ทำงานประสานกันอย่างแม่นยำคล้ายการมีสมองกลางคอยควบคุมทำให้ศักยภาพโดยรวมเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว ทำไมการส่งมอบครั้งนี้ถึงสำคัญ เสริมแกร่งการป้องกันประเทศไทยจะมีขีดความสามารถในการตรวจจับภัยคุกคามทั้งทางอากาศและทางทะเลได้ดียิ่งขึ้น เพิ่มความน่าเชื่อถือในภูมิภาคการมี F-16 และ SAAB-340 ทำให้กองทัพอากาศไทยก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับที่หลายประเทศในอาเซียนต้องจับตามอง รองรับอนาคตแม้ในอนาคตไทยจะพิจารณาซื้อเครื่องบินรบรุ่นใหม่เช่น F-35 หรือไกรเพนรุ่นล่าสุดแต่ F-16 และ SAAB-340 จะทำหน้าที่เป็นกำลังหลักในการเปลี่ยนผ่านได้อย่างราบรื่น ความหมายต่ออาเซียน การเสริมกำลังในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องภายในประเทศ แต่ยังส่งผลต่อสมดุลทางการทหารของภูมิภาคอาเซียนไทยจะกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเครือข่ายการป้องกันทางอากาศแข็งแกร่งที่สุดสามารถร่วมปฏิบัติการกับประเทศพันธมิตรได้ง่ายขึ้นและยังเพิ่มอำนาจต่อรองในเวทีการเมืองระหว่างประเทศอีกด้วย บทสรุป การที่นอร์เวย์ส่งมอบ F-16 Fighting Falcon พร้อมกับ SAAB-340 AEW ให้ประเทศไทยคือก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทยในการยกระดับสู่มาตรฐานสากลไม่เพียงแต่เพิ่มกำลังรบแต่ยังเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศในทุกมิติ นี่ถือเป็นของโคตรเทพที่ไทยได้รับและจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้การป้องกันน่านฟ้าของเรามั่นคงยิ่งขึ้นในอนาคต ปิดท้าย Autobike Booster ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตสำคัญจาก Autobike Booster หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้น่าสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์รอบโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ